สวัสดีครับ วันนี้มาดูกล่อง SRC ส่งอะไรมาให้ดูครับ นี่เป็นอะไร Suzuki V Strom 800 DE นะครับ เป็นอะไรบ้างมาดูครับอ๋อมีการ์ดแข็ง มี crash bar กันล้มนะครับ มีไฟหน้า เราไปดูแล้วอันดับแรกใส่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับ จะกอเร็วนิดนึงครับ ให้ไม่เสียเวลาอ้าวเสร็จแล้วนี่สวยอันต่อไปได้เลยครับ อันนี้จะเป็นการ์ดแข็งมีน็อตให้นะครับ นี่สวยงามครับ แล้วก็มีคู่มือให้นะครับ ให้ดูสำหรับมือใหม่หรือใครอยากจะทำเอง แต่ถ้าเป็นช่างเขาก็ไม่ต้องดูครับเขาจะรู้ ใส่เลยครับไป เสร็จแล้วสวยงามครับผมเรื่องต่อไปเลยครับ คราวนี้มาดู crash bar ครับ ตัวนี้ ล่างแล้วก็ตัวนี้ตัวบนครับผม ในชุด crash bar ก็จะมีคู่มือให้นะครับ นี่ดูได้แบบแล้วก็มีน็อต ครบแล้วก็นี่ตัวกันคายครับผม ใช้ด้วยครับจะได้อยู่ดีครับไม่หลุดนี่ปิดจุกครับน็อต ไปดูกันเลยครับ สกอร์เลี้ยวหน่อยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ การยอดการขายปึ๊บไข่ อันนี้ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็ เอาเรื่องอยู่ครับ แต่ก็ไปได้ครับใช้ค่อยๆไขกันไป ครับได้เสร็จแล้วมาดูครับนี่ สวยงามครับ SRC Thailand ครับผมอะไรแต่ง และสนใจติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ นี่สวยงามครับผม ทั้งชุดเขาก็จะมีน็อตให้ครับประกอบได้สวยๆงามครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้กันนะครับ สวัสดีครับ